สวัสดีครับ พบกับผมคือเก่านะครับ เชฟนกแก้วสายฟุตการกินบ่เฮ็ดให้จ่อยนะครับ กับช่องแร๊พเปอร์การเกษตรนะครับ ก็มีสาระน่ารู้จักหน่อยนะครับ บางเทื่อก็ บ่มีสาระนะครับ ตามภาษานะครับ คนเพิ่งมาหัดเฮ็ดนานะครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ น่าน59นะครับ เบอร์ 18 นะครับ ตอนนี้ ก็เริ่ม มานใหญ่แล้วครับ เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งนะครับ มานมีแต่มานใหญ่ๆนะครับ พี่น้องพุ้นนะ นี่ครับ เห็นบ่ครับ มีแต่มานใหญ่ๆ เห็นบ่ครับ กำลังจะสอดแล้วครับ นี่ครับ โยนห่างนะครับ ห่างหลายเติบแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ น่าน59นะครับ เบอร์ 18 นะครับ กะ พอได้อยู่นะครับ พอได้ใส่ปุ๋ยทางดินจักกระสอบนะครับ ฉีดแต่พ่นนะครับ ปุ๋ยเกตนะครับ โกแม็กนะครับ ของกิฟฟารีนนะครับ เขาอายุ 20 มื้อนะครับ ผมก็ใส่สูตรอัน 30 10 10 นะครับ ผสม เกตวอลนะครับ ผสมท็อปเอ็นนะครับ ผสม เมกาซิงนะครับ ฉีดพ่น นะครับ 10 มื้อฉีดเทื่อนึงนะครับ นี่ครับ กะผลออกมากะใช้ได้นะครับ ลดต้นทุนได้หลายนะครับ มองนะครับ เขา มีแต่กอใหญ่ๆนะครับ นี่ครับ ลดต้นทุน ได้หลายเติบอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้อง นะครับ อันนี้ก็เป็น น่าน59นะครับ เบอร์ 18 นะครับ ของผมเฮ็ดเบอร์ 18 นะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องอยากแบ่งพันธุ์ข้าวกะ บ่ได้แบ่งดอกครับ ผมว่าให้ไปซื้อ ของบริษัทจะดีกว่านะครับ คันแบ่งก็ต้องเกี่ยวมือนะครับ มาเกี่ยวมือเอานะครับ เพราะว่าส่วนมากมันก็จะมี ต้นปนแน่นะครับ นี่ครับ นี่เห็นบ่ครับ ปนกขแม่โจ้นะ เพราะว่า ตอนนั้นเฮ็ดกขแม่โจ้นะครับ แปลงนี้นะครับ นี่ครับ ก็ ถือว่าใช้ได้นะครับ นี่ครับ เขียวทนเขียวนั้นนะครับ นี่ครับ ต้นใหญ่นะครับ กอใหญ่ใบหนานะครับ นี่ครับ นี่ครับ มีแต่กอใหญ่ๆนะครับ ใบเขานี่ก็หนาดีนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้เป็นน่าน59 เบอร์ 18 นะครับ สำหรับตาซิโตอยู่ฝั่งพุ้นนะครับ พุ้น ฝั่งถัดไปพุ้นครับ เป็นน่าน59 เบอร์ 17 นะครับ ตาซิโตนะครับ นี่ครับ จบคือกันนะครับ เขาขึ้นมาเสมอกันเป๊ะนะครับ ปานว่าเอาไม้บรรทัดมาวัดไว้นะครับ พี่น้อง นี่ครับ บ่ได้ใส่ปุ๋ยทางดินเลยครับ ปีนี้ปุ๋ยแพงนะครับ ยูเรียก็เล่นเข้าไปนะครับ สอบละ 1,050 บาทแล้วนะครับ พี่น้อง แพงแพงนะครับ ชาวนาอย่างเขาก็ต้อง ปรับนะครับ วิธีการใส่ปุ๋ยนะครับ จากเคยใส่ปุ๋ยทางดินก็ให้หันมาฉีดพ่น ทางใบลองเบิ้งครับ คือผมนี่ครับ ลองปีแรกประทับใจเลยนะครับ ผลิตภัณฑ์ของกิฟฟารีนนะครับ อย่าเชื่อผมนะครับ พ่อแม่พี่น้องซื้อมาพิสูจน์เบิ้งนะครับ ฉีด10 มื้อฉีดเทื่อนึงนะครับ สามารถฉีดได้กิโลละ10 ไร่นะครับ นี่ครับ ฉีดบางๆนะครับ เป็นละอองไฟๆนะครับ กะ คันผู้ใดอยาก ซื้อมาฉีดผู้ใดบ่มีโดรนก็ใส่กล้องฉีดธรรมดานะครับ กะผมสิบอกวิธีนะครับ ผสมนะครับ คันเขาอายุ 20 มื้อนะครับ ก็ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ใส่เกตกินนะครับ เกตกินหรือว่าสารจับใบนะครับ หรือว่าสารเพิ่มประสิทธิภาพนะครับ ผสมละลายกับน้ำก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ตามไปด้วยนะครับ ปุ๋ยโกแม็กนะครับ สูตร 30 10 10 นะครับ บำรุงใบบำรุงลำต้นก่อนนะครับ เขาอายุ 20 มื้อนะครับ แล้วก็เมกาซิงนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็เกตวอนะครับ เกตวอนี่เป็นวัคซีนพืชเลยครับ ซอยให้พืชบ่เครียดนะครับ แล้วก็เจอมิเน็ตอีกตัวหนึงก็ดีนะครับ ไว้ให้พืช กลัวฮ้อนกลัวหนาวต้องย่านนะครับ ให้เขาห้องนี่กินปุ๋ยดีนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ นี่ครับ น่าน59นะครับ เบอร์18นะครับ อันนี้ โยนหางก่อใหญ่นะครับ พี่น้อง นี่ครับมีแต่ก่อใหญ่ๆนะครับ ก่อใหญ่ใบหนานะครับ โยนค่อนข้างที่สีห้างนะครับ นี่ครับ ก่อใหญ่ ใบหนานะครับน้ำก็พอมีอยู่ครับ นี่ครับ เขียวดีนะครับ นี่แหละครับ แต่ว่าราคาเขากะโอเป็นที่ น่าเสียใจหลายนะครับ ปุ๋ยน้ำมันแพงนะครับ แต่ว่าราคาเขา5 บาท 20 ตังค์นะครับ นี่แหละครับ พี่น้อง น่าน59นะครับ นี่ครับ เบอร์18นี่พี่น้อง เบิ้งนี่ครับ บุญครับ โยนห่างๆนะครับ 40 ถึง 50 เซนนะครับ นี่ครับ ประหยัดเมล็ดพันธุ์เขาพร้อมนะครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ บ่ได้ใส่ปุ๋ยทางดินจักสอบเลยนะครับเพราะแพงหลายครับเพราะไว้นะครับ นี่ครับ ถามว่าก่อใหญ่บ่เบิ้งเอานะครับ นี่ครับ ก่อใหญ่นะครับ ใบนานะครับ นี่ครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนพี่น้องบาทนี้